อัจฉริยะสมองเพชร ตอนที่ 41 การตรวจสอบก้อนอัญมณี ปรมาจารย์โม่หยางคนนี้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ จางเฉียนมองอย่างสงสัย สามารถทำให้คนจำนวนมากรู้สึกตื่นเต้นและบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ ปรมาจารย์โม่หยางคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ เขามีเคล็ดวิชาพิเศษอะไร ใช่แล้วครับ เก่งมากเลย น้ำเสียงของเจ้าของร้านเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา เขาเป็นนักตรวจสอบสมบัติระดับสูง นักตรวจสอบสมบัติจางเฉียนพยักหน้า นักตรวจสอบสมบัติกับนักชิมอาหารมีความคล้ายคลึงกัน ถือว่าเป็นอาชีพแขนงพิเศษ แต่เป็นอาชีพระดับกลาง1 ใน 9 ขั้น แม้ว่านักตรวจสอบสมบัติจะมีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่เท่าหมอปรุงยา ช่างอัญมณี หรือนักวางค่ายกล แต่ก็สามารถทำให้ผู้คนจำนวนมากศรัทธา อัญมณีของแท้หรือเทียม เขาเพียงชายตามองแค่ครั้งเดียวก็สามารถพิสูจน์ได้ โดยเฉพาะในวงการการพนันก้อนอัญมณี นักตรวจสอบสมบัติเหมือนเทพแห่งโชคลาภเลยทีเดียว ถ้ามีนักตรวจสอบสมบัติปรากฏตัวขึ้น ก็จะทำให้ทุกคนพากันติดตามอย่างไม่ลดละ ก้อนอัญมณีคล้ายคลึงกับก้อนหินทั่วไป หากเป็นของเก่ามันมักจะถูกเศษหินหรือพืชต่างๆ ปกคลุมและบดบัง ประกายของอัญมณีที่อยู่ภายใน ถ้ามองจากภายนอกจะเห็นเพียงก้อนหินทั่วไป ทั้งระดับและคุณค่าของตัวมัน คนทั่วไปจะมองไม่ออก จะต้องทำความสะอาดเปลือกนอกอย่างพิถีพิถัน และเจียระไน จึงจะปรากฏคุณค่าที่แท้จริงของมันออกมาให้เห็น ร้านขายอัญมณีต่างๆหลายร้านไม่ทำความสะอาดหรือเจียระไนอัญมณีก่อนขาย ทุกร้านต่างขายมันในราคาของอัญมณีทั่วไป ทั้งหมดขึ้นอยู่กับสายตาและความรู้สึกของผู้ซื้อเอง เมื่อผู้ซื้อซื้อกลับไปถึงจะทำความสะอาดและทำการเจียระไนเอง หากโชคดี ผู้ซื้ออาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเลย แต่ถ้าหากโชคร้าย เขาก็อาจจะหมดตัว พอมีความไม่แน่นอนสูง จึงทำให้หลายคนเกิดความหลงใหล เกิดความบ้าคลั่งอยากจะลองวัดดวง นักตรวจสมบัติสามารถตรวจสอบความแท้เทียมของอัญมณีต่างๆ บางครั้งยังสามารถตรวจสอบความ แท้เทียมของอัญมณีก่อนที่มันจะถูกทำความสะอาดหรือเจียระไนได้อีกด้วย ดังนั้นถึงแม้จะเป็นอาชีพระดับกลาง1ใน9ขั้น แต่ก็สามารถทำให้คนจำนวนมากศรัทธาได้ ก็นิ้วของเขามันมีค่ามากมายมหาศาลนี่ เพียงแค่เขาเห็นว่าอัญมณีชิ้นไหนมีค่าและก็ชี้ออกไป ไม่ว่าราคาจะแพงสักแค่ไหน ก็มีคนยอมจ่ายเงินซื้อ ปรมาจารย์โม่หยางท่านนี้เพิ่งเดินทางมาถึงที่นี่ได้7วัน ได้ยินว่าเขามาจากอาณาจักรอื่น เป็นคนที่เก่งกาจอย่างมาก ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเขามากนักหรอก เจ้าของร้านแนะนำด้วยความตื่นเต้นและตื้นตันใจ วันแรกมีคนซื้อสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับจอกสุรา1ชิ้น ราคาประมาณ100เหรียญ เขาบอกว่าอย่าซื้อ แต่คนคนนั้นไม่ยอมฟัง พอนำมาทำความสะอาด แล้วก็พบว่ามีปัญหาจริงๆ กลายเป็นของที่ไร้ค่าไปเลย วันที่2 เขาได้แนะนำนักรบคนหนึ่งให้ซื้ออัญมณีราคา200เหรียญ แต่นักรบคนนั้นไม่เชื่อและไม่ซื้อ เขาจึงซื้อเสียเอง พอเจียระไนออกมาก็กลายเป็นอาวุธทรงคุณค่า แม้จะยอมจ่ายเงินนับพันเหรียญก็หาซื้อไม่ได้ ทำให้เขาได้กำไรหลายเท่าตัวเลยล่ะ นักรบคนนั้นรู้สึกเสียดายจนเกือบจะฆ่าตัวตาย วันที่3 เขาก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น หลายคนอยากจะให้เขาช่วยชี้แนะการซื้อก้อนอัญมณีและของเก่า มีเพียงเด็กน้อยผู้โชคดีได้รับการชี้แนะจากเขา เขาให้เด็กน้อยซื้อแจกันหยกขนาดไม่ใหญ่มาก ใบหนึ่ง ราคา500เหรียญ ตอนแรก หลายคนคิดว่าเขาคงมองพลาดแล้ว แจกันหยกใบนี้ไม่ว่าจะดีเลิศเลอสักแค่ไหน ก็ไม่น่าจะมีราคามากถึงขนาดนั้นได้ แต่ทุกคนคิดไม่ถึงว่าแจกันใบนั้นจะมีโอสถระดับ6วางอยู่ถึง6เม็ด ตอนนั้น มีคนยอมจ่ายถึง 10,000 เหรียญเพื่อซื้อต่อแจกันใบนั้นทันที เจ้าของร้านพูดด้วยสายตาที่เลื่อมใส และก็คือเด็กคนนั้นทำกำไรได้ถึง 20 เท่าตัว มันสุดยอดมากเลย ต่อมาเขาก็เดินทางมาที่นี่ทุกวัน แต่จะให้คำชี้แนะการซื้อของกับคนเพียงคนเดียว และคนคนนั้นก็จะได้รับกำไรมากมายมหาศาล โดยเหตุนี้จึงทำให้หลายคนเกิดหลงใหลและคลั่งไคล้ในตัวเขาอย่างมาก หลายคนมารอเขาที่นี่หวังที่จะให้เขาช่วยชี้แนะ วันนี้เขาก็เดินทางมาที่นี่อีกแล้ว คนเหล่านั้นจึงตื่นเต้นขึ้นมา ร้ายกาจมาก เมื่อได้ยินกิตติมศักดิ์ของปรมาจารย์โม่แล้ว จางเฉียนก็พยักหน้าเล็กน้อย สามารถมองเห็นสมบัติล้ำค่าที่เก็บซ่อนอยู่ในก้อนหินก้อนโคลนแบบนี้ สายตาของเขาต้องไม่ธรรมดาจริงๆ จริงสิ เรามีหอสมุดเทียบฟ้าอยู่นี่ แล้วเราจะทำอะไรแบบนี้ได้บ้างไหมนะ จางเฉียนคิดได้ทันที เพียงแค่เขาสัมผัสกับสิ่งของต่างๆ ก็สามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในของสิ่งของชิ้นนั้นได้ คนอื่นต้องใช้ความเสี่ยงในการซื้ออัญมณี แต่ตัวเขาไม่ มีช่องทางทำให้รวยแล้ว พอคิดได้เช่นนี้ จางเฉียนจึงอดใจไม่ไหว ก็เหมือนกับการซื้ออัญมณีทั่วไป ผู้ซื้อจะต้องวิเคราะห์ว่าก้อนไหน จะมีสมบัติล้ำค่าเก็บซ่อนไว้หรือไม่ แล้วถึงจะตัดสินใจซื้อ แต่เขาไม่ต้อง เพียงแค่สัมผัสหอสมุดเทียบฟ้าในหัว ก็จะให้คำตอบออกมาทันที เมื่อรู้คำตอบแล้วถึงค่อยซื้อ แบบนี้จะต้องรวยอย่างแน่นอน พอดีเงินเดือนของเขามีน้อย ไม่มีรายได้ทางอื่น งั้นมาลองหาเงินด้วยวิธีนี้ดูดีกว่า จางเฉียนเดินไปตามตำแหน่งที่เจ้าของร้านบอก จนมาถึงศูนย์กลางการซื้อขายอัญมณี อย่างที่เขาว่ากัน ก้อนอัญมณีไม่แตกต่างอะไรไปจากก้อนหินทั่วไปเลย บนโต๊ะมีก้อนอัญมณีต่างๆวางเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก ก้อนอัญมณีทุกก้อนมีสาหร่ายโคลนสนิม และเศษหินปกคลุมอยู่ มองไม่ออกเลยว่าอัญมณีที่อยู่ภายในจะเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องราคาของอัญมณีที่อยู่ข้างในก็ไม่มีทางจะตรวจสอบได้อยู่แล้ว ต้องลองสักหน่อย ก้อนอัญมณีเหล่านี้มองด้วยตาเปล่าไม่ออกจริงๆ จางเฉียนเพียงแค่คิดว่าหอสมุดเทียบฟ้าจะสามารถมองออก แต่ก็ไม่แน่ใจเต็มร้อย เขาได้ยื่นมือไปแตะอัญมณีก้อนหนึ่ง ประตูของหอสมุดเทียบฟ้าจึงเปิดออก แจกันวางประดับ นายช่างแดนใต้ระดับหนึ่งเป็นผู้ทำขึ้น ข้อเสียแจกันมีรอยร้าวและอาจแตกได้ทุกเวลา หนังสือที่ตกลงมาจากหอสมุดเทียฟ้าได้มีการบันทึกเรื่องราวของก้อนอัญมณีและของเก่าอยู่เป็นจำนวนมาก ดูเป็นของชิ้นใหญ่ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่เศษขยะ จางเฉียนส่ายหน้าไปมา เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้ไม่มีผิด เพียงแค่ได้สัมผัส เขาก็สามารถรู้ถึงสิ่งของที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ ถึงอัญมณีจะถูกเก็บซ่อนไว้ลึกแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว จางเฉียนยื่นมือไปสัมผัสกับก้อนอัญมณีที่อยู่ตรงหน้าทุกก้อน พบว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในก้อนอัญมณีทุกก้อนมีมูลค่าเพียงเล็กน้อย จางเฉียนส่ายหัวทันที มิน่าเล่า ซื้อของพวกนี้ทีไร ไม่ว่าจะซื้ออย่างไร คนขายก็เป็นฝ่ายชนะทุกที มิน่าล่ะ นักตรวจสอบสมบัติถึงได้รับการ ชื่นชมอย่างมาก ก็มี โอกาส การเจออัญมณีที่มีค่ามันต่ำเสียขนาดนี้ ท่านปรมาจารย์ช่วยชี้แนะข้าด้วยเถอะ เพียงท่านยอมชี้แนะข้า ข้าจะแบ่งส่วนแบ่งให้ ท่านปรมาจารย์ข้าขอร้อง ขณะที่จางเฉียนกำลังสัมผัสกับก้อนอัญมณีต่างๆอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงคนร้องเรียกอย่างไม่หยุดปาก ปรมาจารย์โม่หยางผู้เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคน กำลังเดินมาทางนี้ คนที่เดินตามมาต่างมอง ปรมาจารย์โม่หยางอย่างใจจดใจจ่อเหมือนกับคนที่ขาดสติ ท่านปรมาจารย์ เพียงท่านให้การชี้แนะ ลูกสาวของข้าก็จะทำตามคำสั่งของท่านทุกอย่าง ท่านปรมาจารย์ ข้ายินดีที่จะออกเดทกับท่าน ขอเพียงท่านให้คำชี้แนะ มีหญิงสาวถึงกับพุ่งไปเสนอตัวต่อหน้า ลูบไล้ไปมาเพื่อทำให้ปรมาจารย์โม่หยางสนใจ จางเฉียนตาค้างพูดอะไรไม่ออก ปรมาจารย์โม่หยางคนนี้เป็นที่นิยมจริงๆ แค่เขาพูดคำเดียวก็มีหญิงสาวจำนวนนับไม่ถ้วนยอมคบหากับเขาแบบไม่ต้องคิด ข้าจะเดินทางออกจากอาณาจักรเทียนเฉียนในค่ำคืนนี้แล้ว เพื่อเป็นการตอบแทนการต้อนรับอย่างดีของทุกท่าน วันนี้ข้าจะให้การชี้แนะ5ครั้ง จะช่วยคน5คนตรวจสอบอัญมณี ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน ขอเพียงเรามีบุญวาสนาต่อกัน ก็ย่อมต้องมีโอกาส ปรมาจารย์โม่หยางหยุดเดิน อยู่กลางลานซื้อขายอัญมณี ปรมาจารย์คนนี้หนวดเครายาวสีขาวดังหิมะ ดูแล้วน่าจะมีอายุมากพอสมควร แต่สีผิวพรรณกลับดูดีเป็นอย่างมาก ไม่มีรอยเหี่ยวย่นเลยแม้แต่น้อย เขาน่าจะเป็นคนที่รักษาสุขภาพเป็นอย่างดี ดวงตาของเขาแสดงถึงความมีอำนาจ ทำให้คนทั่วไปไม่กล้าที่จะสบตากับเขาซึ่งซึ่งหน้า